สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องขนมนะคะ วันนี้ขนมมีความมีจำภูมิใจนะนำเสนอนี่ขนมไข่ปลานะคะ ขนมไข่ปลาคิดว่ามันเป็นขนมโบราณอยู่นะคะคุณผู้ชมคิดว่าหลาย ๆ คนก็คงจะทราบแล้วก็รู้จักกันดีนะคะ เพราะว่ามีขายอยู่ที่หลาย ๆ ที่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ป้าพรซื้อมาจากตลาดสามชุก100 ปีกล่องละ25 บาทนะคะ ร้านขนมบ้านแม่อ้อยนะคะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ขนมไข่ปลาขนมไข่ปลานี่ทำมาจากลูกตาลนะคะ ตาลสุกนะคะ แต่กรรมวิธีการทำนั้นก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเหมือนกันนะคะ ต้องมาบีบต้องมาอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นขนมไข่ปลามะพร้าวอ่อน หอม นะคะ ขนมไข่ปลาเดี๋ยวเราลองชิมเลยนะคะ นี่ พอดีคำเลย อร่อย นิ่ม แล้วก็มีความเหนียว บางคนก็จะเอาน้ำตาลราดโรยอีกก็ได้นะ แต่ว่าป้าพรไม่โรยแล้ว เพราะว่าที่เนื้อของไข่ปลาเลยอ่ะ มันจะมีความหวานอยู่แล้วคุณผู้ชม อร่อยอ่ะ มันพอดีเลย มันไม่หวานจัดนะคะ คุณผู้ชมไม่หวานมากในกล่องนี้25 บาท ให้ผู้ชมดูยังไงดี ก็ถือว่าประมาณนี้แหละค่ะ ไม่แพงจนเกินไป พอซื้อได้ เพราะว่าขนมเดี๋ยวนี้ก็20 25นั้นแหละนะคะ ก็อร่อยดีนะคุณผู้ชมมันเป็นความที่แบบว่าร้านมะพร้าวเนี่ยเป็นมะพร้าวทึนทึก ไม่แข็งมากมะพร้าวอะค่ะ อร่อย มีความหอมของกลิ่นตาล แล้วก็หอมมะพร้าว กลมกล่อมเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าส่วนตัวนะคุณผู้ชมชอบขนมร้านเนี้ยเขาทำขนมอร่อย ไม่หวานมาก นะคะ แล้วก็เป็นขนมแบบว่าโบราณโบราณอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ใครที่มาตามทุกตลาด100 ปีก็มาอุดหนุนเขาได้นะคะ ขนมบ้านแม่อ้อยป้าพรไม่ได้สปอนเซอร์จากที่ร้านหรอก แต่ว่าคือขนมอร่อยก็อยากจะแนะนำถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ชอบขนมแนวโบราณหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยดีนะคะ อร่อยดีลองซื้อไม่ต้องเชื่อป้าพรไม่ต้องเชื่อ แต่ว่าถ้าเกิดได้ผ่านมาสามชุกตลาด100 ปีนะคะ ลองมาชิมดูซื้อไปชิมดู ซื้อไปฝากเพื่อนฝากญาติได้นะคะ ฝากผู้เฒ่าผู้แก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชม ก็อร่อยหอมนะคะ ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมคะ ขนมไข่ปลานะคะ วันนี้นะคะคนต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยชิมนะคะ ลองซื้อชิมหรือเจอที่อื่นลองซื้อที่อื่นชิมดูก็ได้แต่ว่าป้าพรเคยชิมมาในบางร้านเนี่ยมันจะ มะพร้าวก็ไม่มากเท่าไหร่ ถ้าคนไม่ชอบมะพร้าวก็ดี แต่ป้าพรชอบมะพร้าวเยอะๆนะคะ แล้วก็ตัวเขาจะนิ่มนะคะ นิ่มนิ่มแล้วก็หนึบไม่ร่วนนะคะ เพราะบางเจ้าก็ทำไม่เหมือนกันนะ ถึงขนมแบบเดียวกันก็ทำมารสมือไม่เหมือนกัน โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามช่องขนมให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะคะ คุณผู้ชมส่วนเพื่อนเก่าก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะ เอาไว้เจอกันกับป้าพรคลิปหน้าว่าคลิปหน้าป้าพรจะมีขนมอะไรนะคะ มาแนะนำมาชวนให้คุณผู้ชมซื้อกันไปรับประทานนะคะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย